สวัสดีค่ะ มิสุเจนะคะ วันนี้จะมาพูดภาษาญี่ปุ่น และคำแปลภาษา Thai ฟังแบบเพลินๆไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มที่คำนามและคำสรรพนามที่ใช้บ่อยก่อน วาตาชิ ผม ฉัน อานาตะ คุณ คาเระ เขา คาโนโจะ เธอ หล่อน คาโซคุ ครอบครัว โอโตนะ ผู้ใหญ่ โคโดโมะ เด็ก ลูก โอโตโคะ ผู้ชาย โอนนะ ผู้หญิง โซฟุ ปู่ตาของตัวเอง โซโบะ ย่า ยายของตัวเอง จิจิ พ่อของตัวเอง ฮาหะ แม่ของตัวเอง โอจิ ลุง น้า อาผู้ชายของตัวเอง โอบะ ป้า น้า อาผู้หญิงของตัวเอง อานิ พี่ชายของตัวเอง อาเนะ พี่สาวของตัวเอง โอโตโตะ น้องชายของตัวเอง อิโมโตะ น้องสาวของตัวเอง ชุจิน สามีของตัวเอง ซึมะ ภรรยาของตัวเอง โคยบิโตะ แฟน โทโมดาจิ เพื่อน เซนเซ ครู อาจารย์ กะคุเซ นักศึกษา อิชะ แพทย์ คังโงฟุ พยาบาล ไคชาอิน พนักงานบริษัท กุนจิน ทหาร เคซะสุคัง ตำรวจ เอนจิเนีย วิศวกร คะชุ นักร้อง จิน ชาว ไทจิน คน Thai นิฮง ญี่ปุ่น คังโคคุ เกาหลี เองิริสุ อังกฤษ อเมริกา สหรัฐอเมริกา จูโงคุโงะ ภาษาจีน เอโงะ ภาษาอังกฤษ ฟุรันซุโงะ ภาษาฝรั่งเศส อาตามะ ศีรษะ คาโอะ ใบหน้า คามิโนเคะ ผม เมะ ตา ฮานะ จมูก คุจิ ปาก ฮะ ฟัน มิมิ หู คุบิ คอ โอนาคะ ท้อง เทะ มือ ยุบิ นิ้ว อาชิ เท้า ขา อิเอะ บ้าน กักโค โรงเรียน โฮเตรุ โรงแรม เบียวอิน โรงพยาบาล กินโค ธนาคาร เคซัตสึโช สถานีตำรวจ ยูบินเคียวคุ ที่ทำการไปรษณีย์ คูโค สนามบิน เดปาโตะ ห้างสรรพสินค้า เองะคัง โรงภาพยนตร์ ไคชะ บริษัท อปาโตะ อพาร์ตเมนต์ โอเทระ วัด อิจิบะ ตลาด เรสโตรัง ร้านอาหาร อุมิ ทะเล เฮยะ ห้อง คุรุมะ รถยนต์ โอโตไบ รถมอเตอร์ไซค์ จิเต็นชะ รถจักรยาน ทาคุชิ รถแท็กซี่ บาสุ รถประจำทาง เดนชะ รถไฟฟ้า ฮิโคคิ เครื่องบิน กีตา กีตาร์ ปิอาโนะ เปียโน ชิโร่ สีขาว คุโระ สีดำ อาคะ สีแดง อาโอะ สีน้ำเงิน คิอิโระ สีเหลือง โอเรนจิ สีส้ม พิงคุ สีชมพู มิโดริ สีเขียว โดบุสึ สัตว์ อินุ สุนัข เนโคะ แมว โทริ นก โทระ เสือ เฮบิ งู โซ ช้าง สักคานะ ปลา ยาไซ ผัก นินจิน แครอท คิวริ แตงกวา โทมาโท มะเขือเทศ คุดาโมโนะ ผลไม้ บานาน่า กล้วย มิคัง ส้ม ลิงโง แอปเปิ้ล พาพายะ มะละกอ ซุยคะ แตงโม โอซาเคะ เหล้า บีรุ เบียร์ กิวนิว นมสด โคฮี กาแฟ คุซุริ ยา โกฮัง ข้าว ยาคิเมชิ ข้าวผัด คาเรไรสึ ข้าวแกงกะหรี่ เมดามายาคิ ไข่ดาว ยาไซอิตาเมะ ผัดผัก ราเมน ราเมน ก๋วยเตี๋ยว โซบะ โซบะ ซาลาดะ สลัด ปิซะ พิซซ่า ซันโดอิจิ แซนด์วิช เคคิ เค้ก ไอซุคุริมุ ไอศกรีม スポーツ กีฬา ゴルフ กอล์ฟ テニス เทนนิส 卓球 ปิงปอง バドミントン แบดมินตัน サッカー ฟุตบอล 机 โต๊ะ 椅子 เก้าอี้ 鉛筆 ดินสอ ペン ปากกา 消しゴム ยางลบ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ テレビ โทรทัศน์ 電話 โทรศัพท์ 時計 นาฬิกา 新聞 หนังสือพิมพ์ カバン กระเป๋า 靴 รองเท้า お金 เงิน 指輪 แหวน ต่อไปจะเป็นคำแสดงคำถามนะคะ นั่น 何 อะไร どれ อันไหน สิ่งไหน どの อันไหน 誰 ใคร どこ ที่ไหน どちら ทางไหน いつ เมื่อไหร่ どう อย่างไร どんな แบบไหน いくら ราคาเท่าไหร่ いくつ จำนวนเท่าไหร่ どうして ทำไม なぜ ทำไม คำกริยานะคะ 歩く เดิน 走る วิ่ง 座る นั่ง 寝る นอน 起きる ตื่น シャワーを浴びる อาบน้ำ 食べる กิน 飲む ดื่ม タバコを吸う สูบบุหรี่ 見る ดู 聞く ฟัง 読む อ่าน 書く เขียน 言う พูด บอก 話す คุย 会う พบ 洗う ล้าง 思う คิด 行く ไป 来る มา 帰る กลับ 遅れる มาสาย 忘れる ลืม 待つ รอ 遊ぶ เที่ยวเล่น お腹がすく หิว 買う ซื้อ 売る ขาย 歌を歌う ร้องเพลง 教える สอน ある มีอยู่ ใช้กับสิ่งไม่มีชีวิต いる มี อยู่ ใช้กับสิ่งมีชีวิต わかる เข้าใจ เดคิรุ สามารถ ทำได้ ไคโมโนะซุรุ ซื้อของ อุนเต็นซุรุ ขับรถ ซุยเอซุรุ ว่ายน้ำ เบงเคียวซุรุ เรียน ชิโกโตะซุรุ ทำงาน โซจิซุรุ ทำความสะอาด โซสึเงียวซุรุ เรียนจบ จบการศึกษา เคคคนซุรุ แต่งงาน อุนโดซุรุ ออกกำลังกาย เรียวริซุรุ ทำอาหาร ต่อไปจะเป็นคำคุณศัพท์นะคะ โอคี ใหญ่ จีไซ เล็ก ทาไค สูง ฮิคุย ต่ำ ยัสุย ถูก ทาไค แพง นางไง ยาว มิจิไค สั้น โอโมย หนัก คารุย เบา อัตราชี ใหม่ ฟุรุย เก่า ฮิโรย กว้าง เซไม แคบ อาซุย หนา อุซุย บาง โอโซย ช้า หายใหญ่ เร็ว จิไค ใกล้ โถ้ย ไกล มุซึคาชิ ยาก ยาซาชิ ง่าย ใจดี อาซุย ร้อน ซุซุชิ เย็น อากาศ ซึเมไต เย็นของ อัตตะไค อุ่น ซามุย หนาว โยย อี้ ดี วารุย เลว ไม่ดี คุไร มืด อาคารุย สว่าง คิเรนะ สะอาด สวย คิปปะไน สกปรก ชินเซ็ตสึนะ ใจดี คิบิชิ ดุ เข้มงวด ชิซุคานะ เงียบ เนมุย ง่วง อิโซงาชิ ยุ่ง ฮิมานะ ว่าง โจซุนะ เก่ง เฮตะนะ ไม่เก่ง โอโมชิโรย น่าสนใจ สนุก ทาโนชิ สนุก สุคินะ ชอบ คิไรนะ เกลียด ยูเมนะ มีชื่อเสียง โออิชิ อร่อย อาไม หวาน คาไล เผ็ด อุเรชิ ดีใจ ต่อไปจะเป็นคำบอกเวลานะคะ คิโนะ เมื่อวานนี้ เคียว วันนี้ อาชิตะ พรุ่งนี้ อาซัตเตะ มะรืนนี้ อิมะ ตอนนี้ เซนชู สัปดาห์ที่แล้ว คอนชู สัปดาห์นี้ ไลชู สัปดาห์หน้า เซนเกสึ เดือนที่แล้ว คอนเกสึ เดือนนี้ ไลเกสึ เดือนหน้า เคียวเนน ปีที่แล้ว โคโทชิ ปีนี้ 来年ปีหน้า 毎日ทุกวัน เคสะ เมื่อเช้า ยูเบะ เมื่อคืน ต่อไปเป็นคำวิเศษณ์ค่ะ ทาคุซัง มาก สึคุไน น้อย เล็กน้อย โอ้ย จำนวนมาก โทเทโมะ มาก สึโคชิ น้อย เล็กน้อย โยคุ บ่อย อิซึโมะ เสมอ เป็นประจำ โทคิโดคิ เป็นบางครั้ง อามาริ ไม่ค่อย เซนเซน ไม่ เลย ต่อไปเป็นอาการป่วยค่ะ เนสึงะอารุ มีไข้ เซคิงะเดรุ ไอ เมไมงะซึรุ เวียนหัว ฮาคิเคงะซึรุ คลื่นไส้ เกริโอซึรุ ท้องเสีย เบนปิซึรุ ท้องผูก อิไต้ ปวด เจ็บ โชคุโยคุงะไน เบื่ออาหาร ต่อไปเป็นคำบุพบทค่ะ โซโตะ ข้างนอก นะคะ ข้างใน อุเอะ ข้างบน ชิตะ ข้างล่าง มะเอะ ข้างหน้า อุชิโร่ ข้างหลัง โซบะ ข้างๆ มิงิ ข้างขวา ฮิดาริ ข้างซ้าย ไอดะ ระหว่าง ต่อไปเป็นคำสันธานนะคะ ซชิเตะ แล้วก็ โซเลคาระ หลังจากนั้น โซเลนิ นอกจากนี้ โซเลเดะ ด้วยเหตุนี้ เดโม แต่ ก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ที่ใช้บ่อย ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ